กราบนมัสการครับปู่
วันนี้ <coughs> อาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการขอชื่นชมยินดีในบุญกุศลคุณงามความดี ที่ ญาติโยมเจ๊ตังแล้วก็พ่อบ้าน บุญธรรมนำโชค ได้นำจตุปัจจัย ที่ญาติโยมได้ทำบุญบูชาตะกรุด นาคราช รุ่นสอง รุ่นสมปรารถนาเพื่อหารายได้ ในการ ก่อสร้างในการสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จในครั้งนี้ ก็เป็นเงินจำเป็นจำนวนเงิน ขออภัยเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่น บาทก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดี ทุกท่านทุกคนญาติโยม ญาติธรรมทั้งหลาย ญาติธรรมช่องเจ๊ตังก็ดีช่อง บุญธรรมนำโชคก็ดี แฟน แฟนช่องเนาะขออภัยแฟนช่องหรือว่าแฟนคลับ ช่องยูทูบทุกท่านทุกคนญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ได้ทำบุญในวันนี้ <coughs> ก็ขอให้มีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพ ด้วยความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีขอจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลปุณทวีบังเกิดดีสิริมงคล ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าตลอดทั้งคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ บารมีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกๆพระองค์บารมีเทพเทวาผู้เป็นสัมมาทิฏฐิผู้รักษาพุทธศาสนา โปรดจงได้อภิบาลประทานพรปกปักรักษาคุ้มครองศรัทธาญาติโยมขอให้มีความสุขกายสบายใจ ขอให้มีความสำเร็จในข้อที่คิดในกิจที่ทำในคำที่กล่าวไปแล้วนี้ตลอดปีตลอดไปตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะราโสยะถามณิโชติราโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุ
อ้าวดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว สำหรับผู้ที่มีความปรารถนา อยากได้วัตถุ มงคลเครื่องราง ตะกรุด นาคราช บารมีปู่ย่าท่าเสด็จ รุ่นสองสมมุติบัญญัติชื่อว่าเป็นรุ่นสมปรารถนา ก็เจริญพร ติดต่อไปทาง คุณโยม ช่องเจ๊ตัง แล้วก็คุณโยมช่องบุญธรรมนำโชค แล้วก็มีหลายๆช่องทางตามที่ได้ ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังกัน แต่ถ้าผู้ใดมีความปรารถนาก็ขอให้ใจเย็นๆเด้อ เพราะว่า บางที บางทีนี่ วัตถุมงคลที่ได้ไป ก็อาจจะช้าอาตมาก็เห็นอกเห็นใจญาติโยมทุกท่านทุกคน แต่ว่าก็ได้ทั่วถึงกันหมดทุกท่านทุกคน เพราะว่าก็ มีคนทักเข้ามาหลาย ช่องทางที่มีความปรารถนาอยากจะได้วัตถุ ตะกรุดนาคราชที่เราได้จัดสร้างขึ้นเป็นรุ่นสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จ อาจจะช้าหน่อยก็ต้องขออภัยเพราะว่าได้จัดส่งไปหลายที่หลายทางหลายตำบลอำเภอจังหวัด อืมเพราะว่า ญาติโยมก็เอาเยอะพอสมควรวันนี้เจ๊ตังก็ไม่พอเอาไปครั้งแรกๆนึกว่าจะพอ
ค่ะ
แต่นี้เจ๊ตังก็ได้ส่งไปหลายที่หลายทางแล้ว ก็ได้มีความปรารถนาที่อยากจะนำมาได้ ให้ญาติให้โยมอีกก็ถือว่าเป็นสะพานบุญก็ขออนุโมทนาด้วย ขออนุโมทนาบุญด้วยถือว่าเป็นสะพานบุญขอให้เราได้ใจเย็น
เจ้าค่ะ
เพราะว่าของดีถ้าเราใจเย็นมันเป็นของดีถ้าเราใจร้อน มันจะเป็นของไม่ดี ของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีล ที่ให้วัตถุมงคลกับทายาทโยมไปนี่ก็ของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีล วัตถุมงคลก็ไม่ได้ว่าดูดเงินดูดทองอะไรดอก ถ้าอยากรวยให้ขยันทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่สมองและมือสองข้างของเรา แต่ว่าได้ไปเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ญาติแก่โยม ให้ไปเป็นขวัญเป็นกำลังใจถือว่าเราได้สร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จร่วมกัน วัตถุมงคลนี้เรายกขึ้นมาดู เราก็จะเห็นเราก็จะนึกถึงบุญเราเพราะว่าเราได้ร่วมสร้าง ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนี่ก็เป็นสิริเป็นมงคลเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมี นึกมาเวลาใดก็มีความสุขเวลานั้นเรียกว่าบุญรักษาเทวาคุ้มครอง อืมเป็นวัตถุมงคลคนเรามันต้องอาศัยวัตถุท่านทั้งหลาย อืมเพราะว่าเรายังอยู่ในโลกสมมุติบัญญัติ อืมเราจะปฏิเสธสิ่งสมมุติไม่ได้ อืมที่อาตมาทำก็มีที่ไปที่มา วัดวาอารามหลายที่หลายทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ทำเหมือนกันตะกรุด อาจจะทำ ตะกรุดแล้วแต่ท่านจะทำแต่ว่าก็มีที่ไปที่มาทุกสิ่งทุกอย่างอย่าได้สงสัยเลย แต่ว่าวัตถุนี่ก็คือเป็นผลเป็นกำลังใจเท่านั้น แต่ว่าจะเด่นไปทางไหนไปทางโชคลาภบอกหรือว่าไปทางการงานการเงินการดำรงชีวิตการเป็นอยู่ทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็ไม่รู้ลองเอาไป เอาไป บูชาดูเอาไปใช้ดูเอาไปพิจารณาดู การเก็บรักษาบางท่านบางคนก็อาจจะสงสัย ถ้าไปถึงบ้าน <coughs> ได้แล้วก็เอาวางใส่พานก็ได้หรือว่าใส่จานก็ได้ วันพระอย่าได้ขาดบูชาท่านระลึกถึงท่าน ให้ระลึกถึงปู่ย่าท่านเสด็จนาคราช ระลึกถึงแล้วก็ขอพรขอพรเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่เรา ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอยากได้ความสุขก็ปฏิบัติเอา อืมขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอืมอยากได้ความสุขก็ปฏิบัติเอา เหมือนกับคนมาถามอาตมาอยู่นะว่าเวลาที่อาตมาให้พรขอให้รวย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 พูดเร็วๆนะรวยรัวๆนะรวยรวยนะ
ค่ะ
อันนี้อาตมาไม่ได้ให้งมงายคำว่านี้ มันเป็นคำให้พรเรายังอยู่ในโลกสมมุติบัญญัติคนที่ได้ยินว่า ขอให้ร่ำให้รวยเด้อคนที่ได้ยินเขาก็มีความสุขใจ อันที่ว่าขอให้ทุกข์ให้ยากให้ลำบากเด้อไผสิมาหาเขาดีกว่าได้หวนตัวแม่นบอก
เจ้าค่ะ
เรายังอยู่ในสมมุติบัญญัติ ไม่ใช่ว่าเราพูดในความงมงาย เหมือนกับเราไปงานอะไรก็ตามมีแต่อำนวยอวยพรอำนวยอวยใจให้กัน ให้มีความสุขกายสบายใจเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อให้มั่งมีสีสุขเด้อให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อให้ลาภผลคุณทวีเด้อให้ซื้อง่ายขายคล่องเด้อให้มั่งมีสีสุขเด้อนั่นน่ะเห็นไหมล่ะอืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพรเป็นออกจากวาจาออกจากจิตจากใจ อืมพูดในสิ่งที่ดีที่งามถ้าพูดดีมันก็ดีนะอืม คนได้ยินมันก็ดีนะมันก็มีความสุขนะ อืมใจเราดีเราก็พูดออกมาดีละก็มีความสุขเป็นพรนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่สมองและมือสองข้างตั้งอกตั้งใจสร้างบุญกุศลคุณงามความดี ตั้งอกตั้งใจสร้างบุญญาบารมี อืมเพราะว่าคนเราไม่เกินร้อยปีก็ต้องได้อำลาพาจากโลกนี้ไปเกิดมาทั้งทีทำดีให้ได้ จะตายทั้งทีฝากดีเอาไว้ความดีเป็นอมตะความดีไม่ตาย พระพุทธเจ้าปรินิพพานตายไปแล้วหลาย เอ่อหลายปีแล้วหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้น ท่านดับขันธ์แล้วตายไปแล้วหลายปีแล้วแต่ว่าความดีเป็นอมตะความดีไม่ตาย ยังได้ระลึกถึงพระองค์ท่านอยู่ยังได้ขอพร เป็นสิริเป็นมงคลเป็นขวัญเป็นกำลังใจอยู่นี้ก็คือความดีไม่ตายความดีจะปรากฏตลอด จะอยู่ในหัวใจเราตลอดนี่แหละเรียกว่าคุณศีลคุณธรรมคุณงามความดีรักษา ขอให้เราเข้าอกเข้าใจอย่างนั้นวัตถุมงคลเนี่ยเอาไปใช้ให้เป็น บางท่านบางคนถามว่ามีคาถาอะไรไหม ไม่ได้มีอะไรดอกท่านทั้งหลายว่านะโมสามจบแล้วก็ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ดอนบรรดาครูบาอาจารย์ ระลึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชปู่ศรีสุโธปู่อะไรก็ระลึกไปโหลดเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจแล้วก็ขอพร ขอพรแล้วก็ตั้งอกตั้งใจทำดีคิดดีทำดีปฏิบัติดีมันก็ดีล่ะ อืมเหมือนกับอาตมาให้พรล่ะให้ร่ำให้รวยได้ได้ยินแล้วก็มีความสุข แต่ว่าจะร่ำจะรวยไหมก็ไม่รู้อืมขอให้มั่งมีสีสุขเด้อ ก็มีความสุขเราได้ยินขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อได้ยินก็มีความสุขเราจะทิ้งเงินบ่เงินแล้ว บ่นั่นให้รักษาเจ้าของออก
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าจะไปว่าขอให้อายุสั้นเด้อที่เขาอยู่ก่อนได้หัวบ่ แม่นบ่
ค่ะ
อืมขอให้ทุกข์ให้ยากเด้อเอาอยู่บ่ อืมบ่เอาไม่มีใครปรารถนาทุกคนปรารถนาความสุขเกลียดที่สุดก็คือความทุกข์ท่านทั้งหลาย อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อย่าได้ประมาทในการดำเนินชีวิตของดีให้เฝ้าเอาเด้อ เราได้ทำบุญอืมได้ทั้งวัตถุมงคลได้ทั้งบุญ เออจะได้ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุขอืมอยู่เย็นเป็นสุขตัว อยู่ชุ่มกินเย็นตัวอืมให้เฝ้าเอาเพราะว่าถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอกท่านทั้งหลายเจ๊ตังก็มาเอาไปเยอะแล้ว
เจ้าค่ะ
อืมแต่ว่าก็ยังไม่พอเลยนี่เห็นไหมมาเอาไปอีกอืมถ้าชุดนี้หมดแล้วก็จะบอกอีกครั้งหนึ่ง อืมอยู่วัดก็มีนิดหน่อยอืมแล้วก็แบ่งให้ ญาติทำช่อง ยูทูบ ด้วยอืมเพื่อให้เป็นสะพานบุญให้แก่ญาติแก่โยมผู้ที่อยู่ทางไกลมาไม่ได้น่าสงสารก็ต้องอาศัยช่อง ยูทูบ อาศัยสื่อต่างๆสื่อนี่แหละสื่อเป็นสะพานบุญให้แก่ท่านทั้งหลาย สร้างบารมีด้วยสื่อนี่นะ อืมได้ยินหมดล่ะ
เจ้าค่ะ
อืมให้สร้างบารมี
เจ้าค่ะ
ให้เป็นสะพานบุญ อืมเป็นสะพานบุญสร้างบารมีอาตมาก็อาศัยสื่อนี่แหละถ้าไม่มีสื่อไปไม่ได้หรอกอาตมา ญาติโยมจะมาบูชาที่วัดก็จริงอยู่แต่ว่าคนก็ไม่ได้มาหาเรามากใช่ไหม อืมถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ถึงจะมากก็ตามวันธรรมดาก็ไม่ค่อยมากช่วงเย็นช่วงแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีคนก็ดีเหมือนกันเราจะได้พูดเต็มที่ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่ได้พูดเต็มที่ อืมนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ อืมเพราะฉะนั้นให้เข้าใจเด้อ สเกกาเมจรุเบกิริสีกราตเตนันลิเกวิมาเนติเบระเทกาเมตลุวนาคาเนเกบดุมเกเตภุมาเจยตุเทวาจารทรวิตเมยกะคันทัปนากาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง
ค่ะ
สาธโบเมสุนันโตสกรยนากุสุมังกริยันตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆัง อาราธนานังเทวาอาราธนังข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าตลอดทั้งคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์บารมีเทพเทวาทั้งหลายบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชบารมีปู่ศรีโตดลบันดาลพิบาลประทานพรขอให้วัตถุมงคลนี้สมังกเรียนดีเกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลเกิดบุญเกิดวาสนาเกิดบารมีหน้าที่การงานการเงินผู้ใดไปสักการะบูชาจงสำเร็จพุทโธธัมโมสังโฆสัมมังกเรียนติพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธายะนะมะพะทายะภะคะตาปัจจคานะเมตินาชาลีตินะเมตินะชาลีติ นาชาลีตินะเมติสัมมังกเรียนติขอบารมีปู่ย่าท่าเสด็จเด้อตะกุลนี้ให้เป็นตะกุลปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชบารมีปู่ศรีโทยากีปทุมมาสัมมังกเรียนตินากาสุมังกเรียนติวัตถุมงคลนี้ผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วสังกเรียนติแก้วขาดปลอดภัยสมังกเรียนติลาภผลคุณทวีบังเกิดขึ้นดีมั่งมีสีสุขสมังกเรียนติสมความมุ่งมั่นปรารถนาสร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีสร้างดีสร้างงามสมมังกเรียนติจงสำเร็จพุทโธธัมโมสังโฆมีศีลมีธรรมคุณงามความดีจงสำเร็จพุทธังธัมมังสังฆังยะพุทโธรักโมสังโฆยะสมังกเรียนติพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาเทวารักษา พุทธังเจ้าข้าธัมมังเจ้าข้าสังฆังเจ้าข้าเทวาเจ้าข้าปฏิทิเมนะโมพุทธายะนะมะปะราชปะกัสสะพยาคานะเมติพุทโธธัมโมสังโฆกันคุณกันสายกันผีกันสางคุณผีคุณสายคุณคนวินาศสันตุขอให้เป็นสายขาวขอให้เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังคุณเทวคุณสมังกเรียนติสายขาวนากาสมังกเรียนติอุกาสมังกเรียนติพุทโธธัมโมสังโฆเมตตาสมังกเรียนติพุทธังธัมมังสังฆังพุทโธธัมโมสังโฆเทโวรักสมรักษาพุทธังธัมมังสังฆังยาตากรยนากุสุมังกรยนาอากาสมังกรยันติพุทโธธัมโมสังโฆนาคีนาโคนาคนาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลที่บานประธานพรทรงสำเร็จพุทโธธัมโมสังโฆบังเกิดคุณดีนาดีโมดีสารพัดดีมหาดีสังกรยนากุสุมังกรยันตินะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะนะโมเทวายะจงสำเร็จนะเมตินะเมตินะจาริตินะจาริตินะโมพุทธายะนะโมพุทธายะธัมมายะสังฆายะจงสำเร็จสักกรยนาอุกุสุมังกรยันติโอปัสสมังกรยันตินะกาสุมังกรยันติพุทโธธัมโมสังโฆรักษาพุทธังธัมมังสังฆังรักษาพุทโธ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 นะโมพุทธายะพุทโธพุทโธนะโมธัมมายะพุทโธพุทโธนะโมสังฆายะนาจารีตินาจารีตินาจารีติบารมีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดลบันดาลตะกุดพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังเทวคุณังตะกุดว่าเกิดเป็นดีนะดีสากรยนังกุสุมังกรยนังกุสุมังกรยนากาสังกรยนังกุสุมังกรยันตินากาโสมังกรยันติอากาโสมังกรยันติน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 ากาโสมังกรยันติอากาโสมังกรยันติผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วสมังกรยันติมีความสุขความเจริญหายทุกข์โศกโรคภัยมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยสมังกรยันติลาผลคุณทวีบังเกิดเป็นดีนะดีโมดีสากรยนาโอกาสมังกรยันติควรปัญญานากาโสมังกรยันติเป็นขวัญเป็นกำลังใจสมังกรยันตินะโมพุทโธธัมโมสังโฆยะภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเต
สาธุ นี่ก็เป็นอักขระยันต์ที่ปู่เจิมให้บนมือถือนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมที่ได้ร่วมกันทำบุญ ร่วมกันบูชาตะกรุดนาคราช ปู่ย่าท่าเสด็จรุ่นที่สอง รุ่นสมปรารถนา ก็ขอให้ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวเลขนำโชค ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนี้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจที่จะบูชาตะกรุดนาคราชรุ่นที่สองนะครับ รุ่นสมปรารถนานะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ๊ตังคนภูไทยนะครับ บุญธรรมนำโชคและเจ๊ตังคนภูไทยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้เป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนี้นะครับ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ